กลับ
ได้เลยเลี้ยวกลับทางนี้อีกทางเนาะ
อันนี้ร้านกระเป๋า handmade
handmade
ทำมือ
เตียงผ้าใบ
อ่า เตียงผ้าใบบางแสนอันเนี้ยเออสวยๆนะนี่ดูดิพี่เอก
อ่า
สวยสวยดูดิ
ผ้าใบนี้ก็เหมาะกับพี่ยานะ
เหมาะไหม
เหมาะใบเหมาะกับพี่ยานะใบ
เขาเรียกไฮโซแบ็คค่ะ
เหมาะ แต่ว่าสวยนะพี่ยาชอบสีแดงอ่ะ
เป็นทรงของหลุยส์ตอง
เขา เขาเอาไว้เก็บค่าที่ เอาไว้เก็บค่าแชร์เหรอ
<laughs>
ฮะเอาไป
พริกค่ะ
สวยเดี๋ยวพี่ยาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ
ค่าน้ำพริกต้องห้าใบ
ฮะ
พี่ถ่ายรูปมาผมถ่ายรูปให้มา
ค่าน้ำพริก
มาพี่ยาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
เอาเอาเอากล้องมาผมถ่ายรูปให้
พี่ยาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็พอพี่ยานะไม่อยากได้เพราะว่าอะไรเขาเขาทำมากว่าจะได้แต่ละใบมันเหนื่อยไง
ใช่แต่ละใบ ขออยากให้พี่ยาแต่พี่ยา
เอาไว้ขายเนี่ยใครอยากได้ใบนี้นะพี่ยาลงยันให้แล้วนะ
พี่ยาเอาปากกาไม่ที่เขียนรวยสิใครจะเอาใบเนี้ย
เออพี่ยาลงยันให้แล้ว
มีใบเดียวในนี้
ให้เขียนไหม
เขียนไปเลยครับพี่ญาคนรุมรวยใครมาซื้อใบนี้ก็ไอ้นี่ไป
แล้วปากกามา ใครโชคดีได้ใบนี้นะสี่ร้อยเก้าสิบบาทพี่ยาลงยันให้แล้วมา
อืม มีใบเดียว
มีใบเดียวมีใบเดียวในโลก
แทน มีใบเดียวในมีมีใบเดียวโลก
มีใบเดียวในโลก
ตายใบเดียวในโลก ชอบเลย
เอาปากกามาเดี๋ยวพี่ยาลงยันให้นะใครมาก็ได้ไปเลยนะสวยนะใบนี้พี่เอก
มี
นี่ดูดิสวยนะ เขาอาจจะให้พี่ยาแต่พี่ยาไม่เอา
พี่ยาซีเรียสหรือเปล่าสีแดง
ได้สีแดงสีดี
พี่ยาชอบ
อ๋อเขียนตรงเอ้ยกระสอบ
เออสีแดงสีดี
ที่กระสอบพี่ยาตรงกระสอบ
นี่นะ
อ่า
กระสอบเดี๋ยวมัน
มีใบเดียวในโลก
สิบบาทเลยค่ะ
ใบเนี้ยสี่ร้อยเก้าสิบใครได้ไปนะพี่ยาบอกเลยว่ารวยแน่นอน เขาจะให้พี่ยาแต่พี่ยาให้สำหรับผู้โชคดีในตลาดเนี้ยแหละใครมาเดินชมตลาด ก็คือได้ไปเลยใบเนี้ยนะ
ตบมืออย่าพอ
ได้ลายเซ็นพี่ยาด้วย
อย่าอย่าพอ
รวย
รวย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 
ชอบชอบเลยคลิปเดียว
ได้ลายเซ็นพี่ยานะ ใครจะเป็นผู้โชคดีแล้วถ่ายคลิปให้พี่ยาดูด้วยนะใครมาซื้อใบนี้นะ
เดี๋ยวพอกูซื้อไปเดี๋ยวมึงก็เอามาเซ็นต่อ
อืมใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปนะ
กระเป๋าแฮนด์เมดเพื่อน
นี่นะ นี่เราเขียนไว้เลยพี่ญาคนรุม แม่ค้าน่ะให้พี่ยาแต่พี่ยาไม่เอาพี่ยาอยากให้ลูกค้าที่มาเดินตลาดได้ไปนะ ใบนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ตะเวนแดงแอกได้แน่ดู
ใครได้ไปขอให้โชคดีขอให้รวยสมปรารถนาทุกอย่าง
ตะเวนแดงเหมือนจะซื้อให้เมีย
นะเขียนสองด้านเลยไหมพี่เอก
ไม่มีเมีย
พี่เอกเขียนสองด้านเลยไหม
ได้ครับได้เลย
พี่ยาเขียนให้แล้วนะ
โอ้ย double เลยอะ
ใครได้ใบนี้ไปเดี๋ยวเรามาถ่ายดูกันนะเวลาใครซื้อใบนี้เรียกด้วยนะ เอาไป รวยรวยใครได้ไปเอ่ย ไปคนไหนมาซื้อเรียกพี่ยาด้วยใบเนี้ย
ครับพี่ยายืนยืนคู่ให้หน่อยครับพี่ยายืนคู่ครับครับ อ่าหนึ่งป้าครับมองหน้าเอาป้าเม็ดออกเลยเอาเม็ดออกเอาเม็ดออก
เอาแม่ดอก
เอาออกเลย หนึ่งสองสาม อีกรูปครับป้ามองกล้องนี้ครับ โอเคครับ
ไปดูดิว่าใครจะโชคดีใครซื้อแล้วมาเรียกเราเลยนะ
ได้ค่ะ
ขายดีๆนะ อืม
เพิ่งมาเพจเยอะเลย
นี่ อันนี้ร้านหมูทอด ร้านหมูทอดวันละวันละกี่ไม้
สองด้านล่าง
วันละหมูทอดห้าพันไม้ร้านเนี้ย ชื่อร้านอะไรอ่ะ
โหชิ้นใหญ่ขึ้นนะเพื่อน
หมูทอดพารวยครับ
หมูทอดพารวยร้านใหญ่มาก
อันนี้เป็นร้านที่สองตลาด
ร้านใหญ่มาก นะ นี่ระวังให้ดีร้อนนะไปสายอ่ะ
เช้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ไป ร้านต่อไปซูชิ
ซูชิสามบาท
อ่านอยู่ค่ะ
ไปตอบเขาด้วยสิ
ตอบอยู่
เออ
ไม่กล้าตอบใช่
ไปตอบด้วยนะ
ค่ะ
เขาเม้นมาเราต้องเป็นคน
เป็นสายก็ไม่ได้
เดี๋ยววันหลังจะสอนแล้วก็คำนวณต้นทุนให้ดูที่พี่ยา
ตอบไม่ อย่าให้พี่ยาตอบ
อ๋อจะให้รู้ต้นทุนเลยเหรอครับ
เออ
สุดยอด
อ่าเขาบอกว่าเขาได้
ถ้าถ้าสอนอย่าลืมเรียกผมนะ
คนเขาไม่เชื่อไงพี่เอกเขาได้ไปร้านซูชิฮานะ อันนี้ร้านกล้วย ร้านกล้วยมาอยู่หน้าแล้ววันนี้
มีหนอน
ขายดีจนได้มาอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
มีหน่อกล้วยขายด้วยนะ หน่อกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองเขามีหมดใครอยากได้หน่อกล้วย หน่อละสิบห้าบาท
พี่ยาเดี๋ยวต้องไปเอาดินมาเป็นปูนผสม
ถูกตายเลย
รอบโรงงานมันเป็นปูนผสม
ไม่ต้องปลูกแล้วแหละมันไม่พอจอดรถหรอก
<laughs> ต้องซื้อเพิ่มอีกแล้ว
อ่ะ นี่นะกล้วยกล้วยร้านนี้ถูกแล้วก็ปลูกเองขายเองบ้านเขาอยู่ไหนอยู่
ครับ
คลองสิบสองจ้ะ
คลองสิบสอง
อยู่คลองสิบสอง
โอเคโอเค
กล้วยเขาอยู่คลองสิบสองหน้าเนี้ย
นี่ล่องเรือมาเหรอครับ
เล่าเลย
เนี่ยเนี่ยกล้วย
อ๋อ
สแกนก็ได้
เขาสวยมากเลยโอ้โหดูดิ
เล่าเรือมา
สแกนก็ได้
พี่เอก
มากับพี่เอก
สวยอ่ะ
สวยครับ
ไปเอาข้าวโพด
โอ้
อ่า หวีหวีที่ว่ายาพี่ยาว่าสวยจองครับ
เอาสี่ฝัก
อ๋อมีราคา
ผม ผมผมเอา
อย่าไปว่าอยู่
ประมูลนะ
ผมไว้เย็นนี้บวงสรวงเย็นนี้
เอาไปพี่เอกจองแล้ว
ของพี่ยาถึงมีราคาประมูล
บวงสรวงเย็นนี้
พี่ยาถือถือถืออันไหนมีราคาหมด
ไว้ไหนเนี่ยพี่เอก
ใส่ถุงสองถุง
ข้าวโพดต้มข้าวโพดต้ม
เดี๋ยวจะไหว้จะบวงสรวงเย็นนี้
ข้าวโพดต้มมาอยู่หน้าแล้ววันเนี้ย
ร้านอยู่เป็นที่ใหม่
หน้าแล้ว
เอาวันนี้
ป้ายหมดแล้วพี่ยา
วันนี้สีม่วงสี
ป้ายหมดรอก่อน
วันนี้สีม่วงไม่มีนะสีม่วงหมด
เขาให้เสื้อดีแล้ว อันนี้ข้าวโพดต้มอันนี้ข้าวหลามมาจาก
นครปฐม
นครปฐมเจ้าเดิมเจ้าเก่า
นครปฐม
ข้าวหลามสดข้าวหลามมะพร้าว
ไส้ดูหน้าดิ หน้าทะลักทะเลนทะล้นออกมาแล้วหน้ามันอะ หน้าแม่ค้า
<laughs>
อันนี้ละร้านข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่
เนี่ยมีชื่อร้านละครัวบางบินมีชื่อแล้วแต่ไม่มีชื่อ
อิสลามกินได้เนี่ยกล่องละสามสิบห้าบาท
ขายห้าบาทเยอะนะ
กล่องละสามสิบห้าบาท ดูหน้าตาดิพี่เอก
อื ม
อืมดู
คือใครที่เป็นเชื้อสายอิสลามสามารถมาเที่ยว
โอ้อย่างเยอะ
มากินได้เลย
โรงงานพี่ญาคนรุมได้
นะมาได้เลย
มีของกินแน่นอน
ไปเฮ้ยเขาไม่ช่วยขายเขาช่วยขายด้วยขายหมดนะวันนี้ อันนี้เป็นร้านน้ำแข็งใส ร้านน้ำแข็งใสยังได้อยู่เราจะอัปเดตกันไป ร้านเพื่อนเนอะเพื่อนรู้ตัวนะเพื่อนไม่เอาปลาช่อนมา
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ไปไหน
เพื่อนรู้ตัวเพื่อนไม่เอาปลาช่อนมา
พี่บอกเขาล่วงหน้า ตายเดี๋ยวจะเอามาตายอย่างเดียว
รู้ทัน ฉลาดนะเพื่อนโอ้ยไก่ทอดน่ากินนะสิบบาทนะ
อ๋อ เออเออวันนี้วันนี้ไก่ทอดน่ากินครับเนี่ย
โอ้ไก่ทอดไก่สวยจังเลยอ่ะ เก่งมากเลยสิบบาทโหเยี่ยมมากเลยเยา
สิบบาทมันพวก เหมือนเริ่มเริ่ม เริ่ม
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ถูกแล้วสิบบาทเหมือนเริ่มเหมือนแล้ว
นี่นี่ โอ้ยเหมือนของพี่ยาเป๊ะเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ
อ๋อตัวแรกไม่เหมือนมันเริ่มเหมือนแล้วเพื่อน
อืมรสชาติก็เหมือนเลย
อืม
นี่นะ ไม่เสียแรงที่สอนมา
อืม
อร่อยมากเลยเยา
จ้า
ใส่ถุง
สวัสดีครับคุณวราวุธ
ใส่ถุงเอาไปกินบ้าน
จ้าจ้า
เสียงชัดไหมเช็คเสียง
อร่อยอร่อยอยู่อ่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใครสอนให้หมักไก่เนี่ย
พี่อย่างอ่ะ
ใครสอนให้ทอดเนี่ย
พี่อย่างอ่ะ
อร่อย
หูอะไรนี่
อร่อย มา
สวัสดีวันพุธวันโป่งสวัสดีคุณอาร์มการันตีด้วยครับ
ทีหลังเอาลูกปกติ สิเนี้ยสิบห้าบาทไอ้ปอ
สวัสดี
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้ปอน
ห้าบาทเจ็ดชิ้นร้อย
เฮ้ย สิบห้าบาทเจ็ดชิ้นร้อย
ขาย ขายได้ไง
เฮ้ยจริงเหรอ ตายแล้วพี่เอก
จ๋อเบเกอรี่เอาอีกแล้วจ๋อเบเกอรี่
ใหญ่กว่าหน้า
สิบห้าบาท
สร้างปรากฏการณ์อะไรจ๋อเบเกอรี่
โอ้โหดูดิมันทำเข้าไปได้ไงสิบห้าบาท ใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีก
ขายเอาหน้าตาแล้วไม่ไม่ไม่เอาตังค์ไม่เอา
ใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีกสองเท่า
โอ้ยสิบห้าบาทอร่อยเปล่า
ลองดูก่อน
นิ่มไหมแป้งนิ่มไหม
ดูดินิ่มมากพี่เอก
แป้งนิ่มไหมก็ถามนิ่มไหม
อืม
เนี่ยนิ่มมากแป้ง เดี๋ยวลองชิมให้มันดูนะ
ครับ
ถ้าสิบห้าบาทไม่อร่อยไม่เอานะ
ได้
อืม
นุ่ม
อร่อยนุ่ม
ผมดูแล้วแป้งนุ่ม
จับ
เฮ้ยพี่เอกอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
จับดูก็รู้ว่านุ่มเนี่ย
อืม
นะ
ดู
สิบห้าบาทอร่อย
มามาแค่นี้แหละครับ
มา
นู่นยังมีอีกค่ะ
โอ
ให้พี่เอกชิมอันหนึ่งอร่อย
้
ได้พี่เอกกินอะไร
โอ้โห
เอามาเลย
แล้วจะถือยังไง
จะจุกเอานะครับ
กินเลยกินเลย พี่อาต้องป้อนนะพี่เอกไม่มีมือ
พี่เอกอะแล้วใครจะถือกล้อง
ใช่เลยครับมันเยอะพี่ยาไม่เป็นไรไว้ไว้ค่อยชิมทีหลัง
จะถือยังไง
อร่อยจริง
ไว้ผมค่อยชิมทีหลังนะ
เยอะเกินเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
อร่อยอร่อย
อ่าเดี๋ยวผมผมผม
อร่อยอร่อย
ผมจองสองอันไปให้น้องแมวด้วยครับ
สิบห้าบาท
ได้ได้ สิบห้าบาทค่ะเจ็ดชิ้นร้อยเลย
น้องแมวจ่ายตังค์ด้วยสองอัน
ทำไมไม่ติด
พี่อา
พี่น้องแมว
ป้ายอ่ะ
จะกำลังเอาลงมาค่ะ
อร่อยสิบห้าบาทมาเลยนะ
ครับ
สิบห้าบาท
ไป
เดี๋ยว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 ผมซื้อซื้อไว้ชิมครับให้น้องแมวจ่ายตังค์
วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน กล่องหมดแล้ว
พี่ปอนพี่ปอนให้น้องแมวสองอันนะครับ
สิบห้าบาทมีเยอะไหมวันเนี้ย
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งโอ้
มาเลยมีพันกล่องสิบห้าบาทติดป้ายใหญ่ๆ
นี่เริ่มเริ่มรู้รู้วิชาแล้ว
สวัสดีคุณอู๊ดด้วย
เลยสิบห้าบาท
รู้
ครับ
ขายดีตายเลย
วิชาแล้วเอามาเป็นพันแล้ว
นิ่มด้วยใช่ไหม
ภาพ
เออนิ่มมาก
ชัดมากเสียงชัดมากจากพี่ยา
นิ่มมากเลยอ่ะมาพี่เอกไลฟ์สดให้เขาหน่อย สิบห้าบาทนุ่มมากเลยรับประกันความอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆขายเพื่ออะไรวะเนี่ยสิบห้าบาท
ครับ พี่ยาลองฉีกเนื้อให้ดูนะครับ
ขายเพื่ออะไร
เอามา
ฉีกเนื้อดูด้วยนะครับว่านุ่มยังไง
มันนุ่มนี่ไงโอ้ยดูดิ
อ๋อ
โอ้ยดูแป้งนุ่มเด็ก้
โอ ยเดี๋ยวผมยืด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 
พี่ยากินหน้าอร่อยจัง
สิบห้าบาทมันอร่อยจริง
อืม
จ่อเบเกอรี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังคุณอาร์มการันตีบอก
อร่อย อร่อย อร่อยอร่อย
ที่สุดแล้วเนี่ย
ๆอยากด้วย
เก็บท้องไว้กินร้านอื่นบ้าง
พี่อยากทิชชู่ไหม
เอามาดิพี่
อร่อยจริงสิบห้าบาทมาไวๆนะ
ครับ
ช้าอดหมด
อันนี้ก็อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องพูด เจ๊สุดติดเลย
ไปกินนี่
ปิดปิดร้านปิดร้าน
จอครับจอเบเกอรี่
จอไปเลยปิดร้านครับ
จอจอเบเกอรี่จอเบเกอรี่
คือคือเขาขายสิบห้าบาทรับไปขายยี่สิบบาทได
อ่า รับ้ไปขายยี่สิบห้าบาทก็ได้จ้ะ
อ่า ได้จ้ะสบายสบาย
ข้าวเหนียวมะม่วงได้อยู่ตรงนี้แล้วไม่เอาบางมา มันไม่ร้อนแล้ว
บาง
บังแล้วครับ
ตอนนี้บางยังไม่
บางยังหายไม่ดียังไม่หาย
อาการแย่มากเลยค่ะ
เนี่ยร้านข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้ยังอยู่
อากาศมันมันร้อนช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือร้านเนี้ยสี่สิบบาทเหมือนเดิมกล่องละสี่สิบเหมือนเดิม
อากาศฮิตสโตรก
เอาไหมพี่ยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเราเราดี
ก็คือยังคุณภาพดีเหมือนเดิมร้านนี้ยังโอเคยังซื้อกันได้อยู่ยังมารับประทานกันได้อยู่
ครับ เราเราแนะนำไปเฉยครับ เพราะเรากินทุกวัน
ร้านนี้ขายเท่าไหร่ อ่า เมื่อก่อนขายห้าสิบ
ครับ
ขายไม่ดี ลดเหลือสี่สิบห้าขายได้ไหม ขายได้เห็นไหมเออ
ได้อ่าลดมาห้าบาทได้ขายได้แล้ว
ใช่ขายห้าสิบ
ป้ายป้ายไม่ติดสี่ห้าบาทใหญ่ๆหน่อยครับ
ป้ายไม่มีไงป้ายไม่มี
ใช่ติดป้ายด้วยสี่สิบห้าบาท
ต้องป้ายใหญ่
แล้วก็ร้านนี้ร้านอะไร สุดติ่ง
พี่จ๋อส่ง
เค้กสุด
กระดิ่งแมว
เปล่า
ติ่ง
ส่งไหมพิซซ่า
เค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวนะอันเนี้ย
ส่งใช่ไหม
นี่นะ
ติดต่อต่อเบอร์อะไรพี่
อันเนี้ยละโรงงานเบเกอรี่สุดติ่งกระดิ่งแมว
อันนี้สุดจริงก็จริงเมย์
ใช่ยังอยู่ยังอยู่
แน่นเลยคนแน่นเลย
อืม
โอ้
ร้านนี้ก็ขายดี
อันนี้เค้กกับบักกับปัง
อันเนี้ยขายดีทุกวันขายหมดทุกวัน
บายฝนราชบุรี
อันเนี้ยร้านเนี้ยขายหมดทุกวันเลยนะดูเค้กดิ
พี่ยาสวัสดีค่ะ
หน้าเต็มหน้าเยอะ
พี่ยาค่ะ
หน้าใหญ่
ชิมอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ๆใช่ใหญ่
อะไรลูกคิด
ของเยอะเยอะนี่
ลูกตาลค่ะ
เฮ้ยลูกตาล
ลูกตาล
เฮ้ยหน้าใหม่หน้าลูกตาล
ลูกตาล
ลูกตาล
เฮ้ย
ลูกตาลราชบุรีเปล่า
เฮ้ยหน้าตาดี
ใช่ค่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยลูกตาลราชบุรี
เอ้ยลูกตาล ลูกตาลราชบุรี
แรกมันก็จะอ่อนใช่ไหมคะพี่เอก
เฮ้ยดูดิ
ครับ
พี่เอก
ลูกตาลราชบุรี
แล้วอะไรตัวเค้กนี่เป็นเค้กใบเตยนะ
ใบเตย
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเค้กนี่เป็นเค้กใบเตยนะดูดิ
อืม
ตัวนี้มันจะคนละคนละแบบกับชิฟฟ่อนใช่ไหมตัวเนื้อ
ตัวเดียวกันค่ะ
พี่เอก
ตัวเดียวกันเลยเหรออ๋อ
เป็นเค้กชิฟฟ่อนด้วย
อร่อย สิบบาท
หน้าหน้าเป็นลูกตาล โอ้
อร่อยมากเลยสิบบาทดูดิ
อ๋อ
อืม ทำได้ไงว่าสิบบาท อร่อย ไปเดี๋ยวเก็บ
ก็พี่ยาบอกว่ารักษาคุณภาพ
เก็บท้อง
เน้นปริมาณ
ได้เก็บท้องไว้กินร้านอื่นบ้าง
ร้านขนมถ้วยในอ้นกำลังมานะครับ
อันเนี้ยร้านเนี้ยขายหมดทุกวันร้านเนี้ยขายหมดทุกวันเลยพี่เอก
ครับ
ขายหมดทุกวันจริงๆเลยร้านเนี้ยตั้งแต่มาอยู่โรงงานเราไม่มีวันไหนที่ไม่หมด แล้วหมดก่อนเพื่อนเค้กสามร้านเนี่ยเขาหมดก่อนเพื่อนทุกวัน
ครับ
ร้านเค้กเนี่ย แล้วก็อันเนี้ยคือร้านอะไรลอดช่องลุงถาวร เนี่ยนะลอดช่องลุงถาวรนะ มันไม่ไปไหนหรอก
อืมแล้วต้องถาวร
มันบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละพี่เอก
ครับ
ใครจะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ไปเถอะมันบอก
อ๋อ
ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละอ่ามันไม่ไปมันบอก
ร้านนี้อร่อยด้วย
อ่า <laughs> บอกมันไม่ไปไหนหรอกอยู่เนี่ยแหละ
ลูกค้าเคยอยู่เห็นอย่างนี้แล้ว
เราช่องแล้วมา
เอออยากอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วรู้เปล่า ดีแล้ว
อยู่ตรงไหนครับร้านพี่ญาคนรุมคลองสามปทุมธานีครับคลองหลวง
อืม ขนมครก
นะคลองหลวงปทุมธานี
ขนมครกนี้ดีอยู่แล้วเฮ้ยคนขายหายไปไหนหมดวะ
ตลาดพี่ญาคนลุมวันเสาร์อาทิตย์เปิดแล้ว
คนขายไปวัดพระธรรมกายเหมาไปค่ะพอดีลูกค้ามาเหมา
อ๋อ มีคนเหมาไปทำบุญที่วัดธรรมกายด้วยวันนี้นะ
อ๋อ วันนี้เขามาเหมาที่โกดังพี่ญาคนรุมหลายร้านเลยนะ
ใช่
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 วันนี้เขามาเหมาขนมที่โรงงานเราไปวัดไปทำบุญที่วัด
ใช่
หลายร้านเลยอะผมเห็น
เยอะเลยไป
เหมาไปเหมาไปห้าเตานะครับเนี่ย
แล้วใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาสิบโมงเอาเอามาเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ร้านอะไรอ๋อไม่มาเหรอ
เขาไป
ออกงานครับตอนนี้
ออกงาน
อ๋อวันนี้เขาไม่มาเขาไปออกงานนะ เหมือนว่ามีคนจ้างไปออกงานเขาเลยไม่ว่างมาร้านสามใบเถาเนี้ย
ครับ
เอาได้ไปอยู่ฝั่งนี้เหรอ
จ้า
เออดีอยู่ตรงนี้เย็นดีนะ
พี่เขาบอกว่าหนูจะมีทั้งเตาแล้วก็แดดมาพร้อมกันเขาก็เลยสงสาร
เออเขาสงสารเห็นไหม คนเราอ่ะถ้าเป็นคนดีอ่ะเขาดูอยู่นะพี่เอก
ครับ
อย่างไอ้โจ้เนี่ยไอ้โจ้เนี่ยเจ้าของตลาดมันดูอยู่นะว่าคนไหนดีคนไหนนิสัยดีมันก็จะให้ไปอยู่ที่ดี
ก็ดีครับพี่อ๋อย ครับ อ๋อ
ใช่ป่ะ
คุณโจคนจัด
เออโจ้อะมันเป็นเจ้าของตลาดไงไม่ใช่พี่ยา
อ๋อร้านเลย ย้ายมาตรงนี้ไง อยากแค่มาคอยตรวจสอบ
พี่ยาแค่มามาดู
ชิมชิมหน่อย
คิว
มาชิมชิม
เขาเรียกว่า คิว ซี ครับ คิว ซี
มาเป็น คิว ซี ให้เฉยๆพี่ยาน่ะไม่ได้เป็นเจ้าของตลาดแต่พี่ยามาเป็น
ตรวจสอบ
คิว ซีให้
โอ้โหพี่ยา
อ่า
วันนี้วันพระ
หืม
วันนี้วันพระ
ทำไมอ่ะ
พี่ยาป้อนหมูผมซะแล้ว
อ้าวเราก็เหมือนกันไง้
โอ
พี่เอกไม่เป็นไรเราทำไปเราไม่ได้ตั้งใจไงเราทำเพื่อคน
ครับ ครับผม
อยู่ที่จิตอยู่ที่อยู่ที่จิต
อื่นเราไม่ผิด
อยู่ที่จิต
เราเราทำเพื่อคนอื่น
มาอยู่ที่นี่อะไรผมลืมตัวทีเลยเนี่ยวันพระไม่ได้กินเนี่ยงด
ไม่ไม่พี่เอกกินไปสองไม้ใช่ไหม
ทุกทีเลย ครับ
พี่ยากินไปสองไม้ แล้วทีนี้อ่ะเราอ่ะถ่ายถ่ายอะไรถ่ายเขาขายดีไงเราก็ได้บุญมาเราก็ได้บุญ
อ่าโอเคโอเคแล้วจบ
ข้าวขาหมูอันเนี้ย ขาหมูสามขาร้อยอันเนี้ยขาหมู ขาเดียวร้อยห้าสิบ ขากี่สามขาร้อย อันเนี้ยขาเดียวร้อยห้าสิบ เขาบอกมีคนชมอยู่นะว่าอร่อย มีคนคอมเมนต์อยู่นะว่าอร่อย
วัน วันนี้กะเพรายิปซีมาไหม ยังไม่เห็นเลยนะ
อันเนี้ยคืออร่อยมากพี่เอก
ยังไม่เห็นเลยนะ
อันเนี้ยคืออร่อยมากเลยนะสิบห้าบาท
มามา
โคตรดีโคตรอร่อยเลยร้านนี้มาชิมคนนึง
เอาเลยค่ะ
อร่อยมากอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ซาลาเปาแตก
เขาเรียกว่า
ได้แต่พัทลุง
ซาลาเปาหน้าแตก
เข้ากันเข้ากันเฉยเลย
เข้ากันไหม
เข้ากัน
กินให้หมด
กินให้หมดถ้วยเลยครับ
ให้พี่ยาป้อน
ขอบคุณครับ
อ้าว
อร่อยเขาบอกอร่อย
สู้ๆหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
ทิชชู่หน่อย
อันชันลำไยก็มีนะคะ
อันชันลำไยก็มีนะ
ขอบคุณครับ
ไหนอันชันลำไยเฮ้ยพี่ อันชันลำไย
รถมาใหม่
อัญชันลำไย
มาใหม่มาใหม่ตะเวนแดกมา
เนี่ย พัฒนาตลอดนะเปลี่ยนคนละพัฒนาแนวต่อ
ราคาเดิมด้วย
ราคาเดิมแต่
พัฒนาขึ้น
แต่หน้าเยอะกว่าเดิมเห็นไหมการที่เรามีสองเจ้ามันทำให้ดีขึ้นตลาดเรา
พัฒนาขึ้น
<laughs> มันดีกับตลาดเราไงพี่เอก
ดีกับแม่ค้าด้วย ดีกับลูกค้าด้วย
ซาลาเปาสิบห้าบาทอร่อยครับ
เป็นไงอัญชันลำไย
อืม
น่ากินทุกร้านเลยมาครับ
ได้กินลำไย
ฝึกติ้งกระดิ่งแมวขิวตามเลย
ติงกระดิ่งแมวดูอยู่
ครับ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยพูดดิ
อร่อย
อร่อยเออ
อร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไหนล่ะ
หน้าใหม่สองหน้านะจะได้
ไปไป
รสช่องเพื่อนแล้วก็อัญชันลำไย
เนี่ย มีหลายหน้าเลยนะมีลำไยอัญชันลำไยแล้วก็มีชาเย็น
โอ้
ชาไทยอ่ะ
กินไปได้กินลำไย
แล้วก็มีลอดช่อง
ชื่นใจอืม
ลอดช่อง
ในตอนนี้อยากได้น้ำมาก
น้ำตาลมะพร้าวอูเยอะต่อไปน่าจะมีเป็นสิบสิบหน้าเลย อันนี้เขียวหวานเขียวหวาน
พัฒนาไปเรื่อย
เขียวหวานปลากาย สามชุดร้อยชุดละสามห้า
คุณวราวุฒิบอกอิจฉาทีมงานเลยค่ะชิมของอร่อยอร่อย ต้องมาครับต้องมา
อันนี้เขียวหวานปลากาย
เสาร์อาทิตย์นี่ร้านเยอะมากต้อง